สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ ในค่ำคืนวันพฤหัสที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เจอเจอเราสองคนได้นะคะ ทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง ส่วนวันอาทิตย์ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ
ครับกับคุณอมรรัตน์ผมอีกบรรพตและทีมงานด้วยนะครับคุณผู้ชมแวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลยครับผ่านหลากหลายช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เนี่ยก็ดูกันได้ยาวๆเลยนะครับรวมไปถึงทางด้านของ ไลน์ แอด แอด เฟน เพิ่มเพื่อนกันเข้ามาครับ
ค่ะก็เป็นหลากหลายช่องทางที่เราสามารถติดต่อสื่อสารถึงกันได้นะคะใครที่ยังไม่ได้ add friend นะคะง่ายๆมากนะคะเอาสมาร์ทโฟนขึ้นมาส่องนะคะบนหน้าจอเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะ add friend กันได้นะคะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้จะฝากประเด็นจะสอบถามอะไรต่างๆนะคะก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะนั่นเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสื่อสารกันได้ค่ะแต่วันนี้เราจะมาตรวจแนวรบของรัฐบาล
ครับ
ตอนนี้เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ถือว่าคลี่คลายไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้เขากำลังพูดถึงเวฟสองหมายถึงเวฟสองของโควิด สิบเก้า เพราะว่ามันมีเหตุเกิดขึ้นอยู่สองเหตุการณ์นะคะที่กรุงเทพกรณีที่เป็นเด็กหญิงวัยเก้าขวบลูกของอุปทูตซูดานนะคะที่เดินทางเข้ามาบ้านเราแล้วก็ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปกับอีกหนึ่งกรณีนะคะกรณีของอียิปต์นะคะทหารอียิปต์ที่เข้ามานะคะแล้วก็ปรากฏว่าวันที่เขาเดินทางออกไปผลตรวจออกมาก็เจอเชื้อโควิดแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาไปในที่สาธารณะไปห้างที่จังหวัดระยองก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าระลอกสองจะกลับมาหรือไม่เมื่อพูดถึงระลอกสองเขาเริ่มคิดแบบนี้เพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังแหยงๆกับระลอกแรกแล้วก็ยังเรียกได้ว่าสถานการณ์การล็อกดาวน์การปิดเมือง
ครับ
สองสาม เดือนนั้นเนี่ยคิดว่ายังหลอนใจใครหลายๆคนอยู่นะคะช่วงที่ไม่ได้ทำงานไม่มีเงินไม่มีรายได้แล้วหลายคนก็เริ่มคิดกันแล้วถ้าจะล็อกดาวน์กันอีกรอบตายอย่างเดียวเขาบอกตายอย่างเดียวเลยบางคนก็บอกว่าล็อกไม่ล็อกไม่สนละจะทำมาหากินละรอบสองมาก็มาเหอะยอมเขาเรียกว่ายอมติดโควิดดีกว่ายอมตาย
ครับเพียงแต่ว่าหลายธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะโดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมธุรกิจการท่องเที่ยวตอนนี้หลายจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดระยองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอยู่เหมือนกันคงต้องติดตามกันเพราะว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือเรื่องความเชื่อมั่นคือถ้าสมมติว่าทางฝั่งของรัฐบาลก็ดีหรือทางฝั่งของคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาสามารถสร้างความเชื่อมั่นได้เรื่องของการท่องเที่ยวเดี๋ยวคงจะกลับมานะครับรวมไปถึงการจับจ่ายใช้สอยก็คงจะกลับมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
นั้น นั้นขอสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนระยองนิดนึงได้ไหมคะน่าเห็นใจมากนะคะผลการตรวจนะคะเขามีการตรวจนะคะกลุ่มที่เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องไปในสถานที่ที่ฐานชาวอียิปต์เขาไปเนี่ยณตอนนี้นะคะถือว่าเป็นข่าวดีไม่มีผู้ติดเชื้อ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเรายังมั่นใจเรายังไว้ใจได้นะคะยังไงก็กลับไปเที่ยวระยองนะคะไปช่วยฟื้นฟูธุรกิจระยองนะคะไม่งั้นแย่แน่ๆนะคะรวมถึงพื้นที่อื่นๆด้วยนะคะก็ถือว่ายังไงก็ตามการ์ดจะต้องไม่ตกไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาตรวจแนวรบมาดูงบประมาณหรือจะพูดง่ายๆมาดูกระสุนเงินในกระเป๋าของรัฐบาลณขณะนี้ในการที่จะมาช่วยเหลือสถานการณ์โควิดจากระลอกแรกใช้ไปเท่าไหร่ รอบสองถ้ากลับมาเนี่ยมีเงินตุนไว้เพียงพอที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนขนาดไหนอย่างไรนะคะเรามาดูข้อมูลตรงนี้พร้อมๆกันค่ะ
ครับก็เป็นเป้าหมายนะฮะของการจัดทำงบฟื้นฟูซึ่งมีความคาดหมายนะครับว่าน่าจะเอางบตรงนี้นะครับไปช่วยเหลือในหลายๆส่วนด้วยกันเดี๋ยวมาดูกราฟิกกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นงบฟื้นฟูสี่แสนล้านนะคะในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนเพราะว่าอย่างที่บอกไปรอบแรกมีการแจกเงินไปแล้วใช่ไหมคะสามเดือนแรกนะคะให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ห้าพัน บาทสามเดือนอันนี้ก็จะเป็น step ต่อมาหลังจากที่เรากลับมาทำมาหากินแล้วเขาจะใช้เงินสี่แสนล้านตรงนี้แหละในการฟื้นฟูกู้วิกฤตเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะไปดูกันนะคะว่าเป้าหมายหลักๆนะคะสามข้อของเงินก้อนนี้สี่แสนล้านเอาไปทำอะไรบ้างค่ะ
อย่างแรกครับสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจฐานรากนะครับแล้วก็เน้นเรื่องการจ้างงานเพราะว่ารอบนี้พอมันเข้ามาปุ๊บก็เลยทำให้หลายธุรกิจได้รับผลกระทบแล้วก็อาจจะต้องมีการปลดพนักงานหรือตอนนี้มีลักษณะของการ leave without pay คือให้พนักงานไปพักก่อนแต่ไม่จ่ายตังค์เขานะตรงเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นเป้าหมายของงบฟื้นฟูหนึ่งในเป้าหมายนั้นครับ
ใช่ค่ะส่วนข้อต่อมานะคะเป้าหมายสำคัญอันหนึ่งก็คือกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคนะคะก็อย่างที่ทราบกันนะคะหลายคนตกงานปิดกิจการเขาก็กลับบ้านกลับท้องถิ่นกลับต่างจังหวัดกันไปบางทีกลับไปเนี่ยมันไม่มีงานไม่มีอะไรรองรับมันก็จะลำบากเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องมองในเป้าหมายตรงนี้นะคะก็มีการจัดสรรงบในการไปฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะก็จะมีการพัฒนาศักยภาพหรือไปพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ชุมชนต่างๆเพื่อให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนเขาบอกว่าเป้าหมายตรงนี้จะเน้นเสร็จเขาบอกว่าจะเน้นทางด้านเกษตรสมัยใหม่นะคะที่เรียกว่าเศรษฐกิจชีวภาพรวมไปถึงถ้าด้านการท่องเที่ยวเขาก็จะเน้นว่าการท่องเที่ยวเป็นการท่องเที่ยวแบบมีคุณภาพเป็นการยกระดับนั่นเองค่ะ
แล้วก็เป้าหมายที่สามก็เชื่อมโยงจากข้อเมื่อสักครู่นี้แหละครับเป็นการกระตุ้นเรื่องของภาคการท่องเที่ยวไปกระตุ้นดีมานด์กันหน่อยนะครับอยากให้คนไทยนั้นไทยเที่ยวไทยโดยเฉพาะคนไหนที่ยังคงมีกำลังซื้ออยู่ยังมีงานทำอยู่เนี่ยนะครับก็ให้ไปเที่ยวไทยก็เป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ
ค่ะช่วยไปใช้เงินกันหน่อยค่ะกระจายรายได้กันหน่อยเพราะตอนนี้เราหวังพึ่งท่องเที่ยวต่างชาติไม่ได้เราก็ไทยช่วยไทยไทยเที่ยวไทยกระจายรายได้นะคะช่วยเศรษฐกิจไทยด้วยกันเองนะคะ
ครับ
มาดูถึงเรื่องของกรอบในการอนุมัติเงินนะคะสี่แสนล้านต้องบอกว่าวงเงินก้อนนี้นะถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตั้งแต่วันแรกถูกตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่วันแรกว่าการใช้จ่ายต่างๆมันจะตรงวัตถุประสงค์ไหมเดี๋ยวก็จะเป็นการไปปัดฝุ่นเอาโครงการเก่าๆที่มันค้างไม่ได้งบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วก็เอาเข้ามาใส่ในตรงนี้แล้วมาใช้เงินในก้อนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะจริงๆเขาก็มีขั้นตอนกระบวนการในการกลั่นกรองตรวจสอบพอสมควรทีเดียวนะคะก็มีการมอบหมายให้กับสภาพัฒน์นะคะเป็นหน่วยงานในการกลั่นกรองตรวจสอบโครงการนะคะในแต่ละช่วงแต่ละรอบด้วยกันนะคะแล้วก็มีการแบ่งอนุมัตินะคะเขายืนยันมาตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ได้มีการอนุมัติแบบสี่แสนล้านรวดเดียวเลยนะคะเขาจะแบ่งเป็นรอบๆนะคะเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมนะคะก็จะมีสองสามรอบแล้วก็แต่ละรอบเขาบอกว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งแสนล้านบาทด้วยนะคะ
ครับเหตุผลส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าทางฝั่งของรัฐบาลเองก็อยากจะให้มีเม็ดเงินสำรองเอาไว้สำหรับการที่จะเอาไปกระตุ้นหรือว่าฟื้นฟูกรณีที่สมมุติว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันเช่นนะเกิดการแพร่ระบาดรอบที่สองก็จะได้มีตังค์มากเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของกระบวนการการกลั่นกรองเนี่ยนะครับก็จะมีความเข้มข้นพอสมควรนะแล้วก็ต้องมีการพิจารณาหลายๆส่วนด้วยกันนะครับและตอนนี้เห็นบอกว่าโหมีคนที่ส่ง นะฮะสำหรับตัวข้อเสนอโครงการต่างๆเข้ามาเนี่ยล้นทะลักเลยมากกว่างบนะ
ต้องบอกว่าล้นทะลักเองเพราะว่าเงินกู้เรามีแค่สี่แสนล้านนะคะสี่แสนล้านนะคะเงินที่จะใช้สำหรับเศรษฐกิจชุมชนแต่ว่าเสนอโครงการมา
ครับ
หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน
สามเท่า
สามเท่านะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดเดี๋ยวคุณอีกจะพาไปดูนะคะว่ารายละเอียดการยื่นขอโครงการเป็นอย่างไรรวมไปถึงเป้าหมายต่างๆในแต่ละล็อตนะคะโดยเฉพาะล็อตแรกจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามพร้อมๆกันกับคุณอีกเลยค่ะ
ครับมาดูโครงการนะครับที่ได้มีการยื่นกันก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าจำนวนโครงการนั้นถือว่าล้นทะลักพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวเป้าหมายนะครับที่ทางฝั่งของรัฐบาลอยากจะเห็นก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็เรื่องของการจ้างงานใช่ไหมครับมาดูกันนะครับว่าสำหรับตัวเลขโครงการที่มีการยื่นขอเป็นอย่างไรกันบ้างครับล่าสุดนะครับตอนนี้มีการสำรวจปรากฏว่ามีโครงการมากถึง สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเอ็ด โครงการด้วยกันและวงเงินนะครับที่มีการพูดถึงกันเนี่ยนะครับมากถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับส่วนตัวเลขที่มีโครงการผ่านการกลั่นกรองล่ะครับโอ้โหเนี่ยครับผู้ชมจากหลักหลายหมื่นนะผ่านแค่ร้อยกว่าโครงการหนึ่งร้อยแปดสิบหกโครงการเท่านั้นเองนะครับอันนี้ผ่านการคัดกรองเพียงแค่ด่านแรกเท่านั้นนะครับยังไม่ผ่านคณะรัฐมนตรีเลยนะฮะสำหรับตัววงเงินคือ เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทโดยประมาณนะครับหลังจากนั้นครับไปผ่านมติของคณะรัฐมนตรีอนุมัติเพียงแค่สองโครงการเท่านั้นเองนะฮะ จากหลากหลายหมื่นนะครับผ่านอนุมัติของคณะรัฐมนตรีสองโครงการแล้วก็วงเงินที่ผ่านคือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับก็เป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นแหละครับอย่างที่เราได้มีการลงทะเบียนนะครับสำหรับตัวเว็บไซต์ไปตั้งแต่ในช่วงของเมื่อวานนี้นะครับทั้งตัวกำลังใจนะครับทางด้านของบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งก็ถือว่าเป็นด่านแรกนะครับในการที่จะไปรับมือกับโควิด สิบเก้า ตัวนี้เขาก็ได้กำลังใจไปท่องเที่ยวกันนะครับนอกเหนือจากนี้ก็มีโครงการที่ให้ประชาชนไปท่องเที่ยวกันคนไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยลองตรวจสอบดูหน่อยครับว่าตอนนี้ยังมีโควต้าเหลืออยู่หรือเปล่าเพราะเห็นบอกว่าฮอตมากเลยนะครับส่วนโครงการที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติเพิ่มนะฮะมีอีกทั้งหมดห้าโครงการด้วยกันนะครับแล้วก็วงเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทอันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถัดมาครับพาผู้ชมมาติดตามกันต่อเลยนะครับสำหรับเป้าหมายของโครงการในการฟื้นฟูล็อตแรกเป็นอย่างไรน่าสนใจมากครับมีความคาดหวังสูงมากๆกับโครงการเหล่านี้เนื่องจากว่าเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพที่มากถึง สี่แสนหนึ่งหมื่น คนด้วยกันครับถ้าว่าทำได้จริงนะฮะนอกจากนี้ครับก็เป็นการเสริมความเข้มแข็งให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับถ้าเป็นในแง่ของจำนวนหมู่บ้านก็คือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน หมู่บ้านนะครับส่วนถ้าเป็นในแง่ของตำบลคือ สามพัน ตำบลด้วยกันแล้วก็จะไปช่วยเหลือภาคการเกษตรเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยนะครับทั้งเกษตรทฤษฎีใหม่ สองแสนสี่หมื่น ไร่นะฮะแล้วก็ถ้าไปดูเกษตรสมัยใหม่อีกห้าล้านไร่ด้วยกันโครงการป่านะอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นพื้นที่ป่าเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่มีการกักเก็บน้ำเพิ่มเติม เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าในช่วงปีสองปีนี้เนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องของภัยแล้งถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะช่วยเหลือได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะรวมไปถึงการเพิ่มรายได้ให้กับภาคการท่องเที่ยวอันนี้ก็สำคัญมากๆ ห้าหมื่น กว่าล้านบาทถ้าว่าทำได้นะครับพาชมมาติดตามกันต่อเลยนะครับสำหรับอีกหนึ่งเป้าหมายที่สำคัญมากๆเลยนะครับนี่ครับคือโครงการล็อตแรกสำหรับการที่จะไปฟื้นฟูโครงการแรกนะครับคือหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่วงเงินเบื้องต้นนะครับอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย ล้านบาทด้วยกันครับก็เป็นการส่งเสริมทำให้เกิดการฝึกอบรมเกษตรกรเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่การเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับอย่างที่สองครับโคกหนองนาโมเดลนี่เราได้ยินกันบ่อยแล้วนะครับก็เป็นโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยวงเงิน สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรแรงงานบัณฑิตจบใหม่กลุ่มแรงงานที่อพยพกลับท้องถิ่นแล้วก็คาดการณ์นะครับว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร สองหมื่นห้าพัน กว่าครัวเรือนแล้วก็เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพได้ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ รายด้วยกันถัดมาครับโครงการที่สามคือการพัฒนาดินแล้วก็ปุ๋ยชุมชนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรต่างๆนะครับเป็นการเสริมสร้างนะครับทำให้ทางด้านของพี่น้องเกษตรกรมีประสิทธิภาพในการเพาะปลูกมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็สำคัญครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านบาทข้อที่สี่หลังจากที่เราเจอเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้าไปตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราจะมีการกำหนด safety zone เลยนะครับสำหรับการท่องเที่ยวท่องเที่ยวแบบไหนถึงจะมีความปลอดภัยวงเงินเบื้องต้นครับอยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านบาทด้วยกันและโครงการสุดท้ายครับท่องเที่ยวเรียนรู้สัตว์ป่าก็เป็นโครงการดีๆนะครับที่พยายามที่จะมาผลักดันทำให้เกิดเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วในขณะเดียวกันก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าแล้วก็เป็นการส่งเสริมทำให้ทางด้านของประชาชนนั้นยังพอมีรายได้เข้ามาบ้างนะถ้าสมมติทำได้สำเร็จนะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นโครงการที่เน้นเศรษฐกิจชุมชนนะคะอันนี้เป็นล็อตแรกนะคะที่ผ่านครม.ไปแล้วนะคะแล้วก็อยู่ในขั้นตอนกระบวนการต่างๆที่จะดำเนินการและอาจจะเริ่มจะใช้งบในก้อนนี้ได้ล็อตที่สองก็จะเข้าที่ประชุมครม.อีกทีเดือนสิงหาคมนะคะต้องไปดูกันเพราะว่าสภาพัฒน์เขาก็มีการกลั่นกรองหลาย
ครับ ครับ
step พอสมควรทีเดียวนะคะในแต่ละรอบกรองออกแล้วมากรองอีกชั้นหนึ่งแล้วมาดูแล้วก็ตอนนี้เห็นว่าบางส่วนที่กรองไปแล้วเนี่ยข้อมูลยังไม่ครบถ้วนเนี่ยก็มีการส่งกลับไปเพื่อให้ทำข้อมูลกลับเพิ่มเติมมาใหม่เพื่อที่จะล็อตสองกับล็อตสามเนี่ยจะไม่เกิดปัญหานะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราได้เห็นนะคะภาพรวมของการใช้เงินกู้สี่แสนล้านซึ่งเงินกู้สี่แสนล้านเป็นส่วนหนึ่งของเงินกู้หนึ่งล้านล้านนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะไปดูภาพใหญ่กันนะคะว่าเงินกู้ก้อนใหญ่หนึ่งล้านล้านเนี่ยนับขณะนี้ใช้อะไรไปบ้างนะคะแล้วเหลืออยู่เท่าไหร่หลายคนบอกว่าเงินในส่วนตรงนี้รัฐบาลเขามีแอบแอบกันไว้กันไว้ว่าเผื่อเกิดเวฟสองเนี่ยมันจะมีเงินอยู่หลายแสนล้านที่จะมารับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถ้ามีการเกิดระลอกสองจริงๆเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ
ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ใช้เทพไทยควรใช้แค่ไหนครับ
ใช้นิดเดียวค่ะ
แค่เมล็ดถั่วเขียวก็รู้สึกสะอาดทั่วทั้งช่องปากแล้ว
เพราะเป็นยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นค่ะ
หลอดหนึ่งใช้ได้นานคุ้มจริงๆครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่สิบห้านาทีเองใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ห้าจี ที่ดีที่สุดต้องเป็นยังไง
ต้องช่วยเปลี่ยนทุกการศึกษาให้ครอบคลุม
เปลี่ยนทุกการช่วยเหลือให้ทันท่วงที
เปลี่ยนทุกระบบนิเวศให้สมดุล
เปลี่ยนทุกการดูแลให้ทั่วถึง
เปลี่ยนทุกแรงบันดาลใจให้ไร้ขอบเขต
ด้วยสัญญาณ ห้าจี ที่เร็วแรงขึ้น ยี่สิบ เท่า ทรูจะพาทุกคนไปสู่โลกดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบ และนี่คือสัญญาณที่จะร่วมเปลี่ยนประเทศของเราให้ดีขึ้น
เติมโลก ห้าจี ที่ดีที่สุดในแบบ
True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา จาก True ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก
เสิร์ฟตรงผ่านมือเชฟจากร้านอาหารและเบเกอรี่ชั้นนำทุกช่วงเวลากับ หนึ่งสี่สองสี่ Go Eats ที่คัดสรรอาหารและเบเกอรี่ระดับพรีเมียมมาไว้กับมือคุณ สั่งเลยที่แอป Go Eats หรือโทร หนึ่งสี่สองสี่
They did walk on, and they walk alone now at the top of the Premier League.
All those bad times when they didn't quite make it all make you stronger.
When you realise what they have achieved and how long it's been, they've been absolutely relentless all season.
I think first and foremost, they'll want to get over the line, win this Premier League title, then focus on next season. That will be Jurgen Klopp's main aim, and he'll make sure that the players focus because he's that type of manager.
They'll need to win it again, and I think they'll need to show that they can dominate like the legendary Liverpool teams have done for a period of time. That's what
To win the league, Liverpool, and we do believe you.
ลูกค้า True ออนไลน์ฟรีรับกล่อง True ไอ ดี ที วี ส่งฟรีถึงบ้านวันนี้
ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สแกนเลยที่นี่
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้หลายคนก็เริ่มหวาดระแวงหวั่นเกรงนะคะว่าเราจะมีเวฟสองไหมนะคะสำหรับโควิด สิบเก้า เพราะว่าเพื่อนบ้านรอบข้างเราประเทศใหญ่ๆที่เขาสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้เป็นลำดับต้นๆเนี่ยปรากฏว่าเวฟสองเข้ามาแล้วนะคะบ้านเราก็ยังถือว่าสถานการณ์ณขณะนี้นะคะเรายังเอาอยู่ยังรับมือกันได้อยู่นะคะเพราะว่าหนึ่งนะคะที่ชัดเจนแน่นอนเรายังไม่มีการเปิดประเทศที่จะให้ชาวต่างชาติหรือไม่มีการเปิดเที่ยวบินที่เข้ามาเป็นการเข้ามาแบบจำกัดแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาก็ต้องมีการ
อืมครับ
state quarantine ตรงนี้ก็สามารถจะเขาเรียกคัดกรองได้ในระดับหนึ่งนะคะนั้นตรงนี้ก็ยังอุ่นใจในระดับหนึ่งได้นะคะแต่มาเวฟสองเนี่ยนะคะเรามาดูกันพร้อมๆกันดีกว่านะคะว่าเงินกู้หนึ่งล้านล้านของรัฐบาลนะคะที่ผ่านมาใช้อะไรไปอย่างไรนะคะแล้วมีการกันส่วนไหนที่ยังไม่ได้ใช้แล้วจะเผื่อเอาไว้เวฟสองอย่างไรบ้างมาดูข้อมูลพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูนะคะเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณนะคะเงินกู้หนึ่งล้านล้านนะคะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าเงินกู้หนึ่งล้านล้านเขาจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกเลยแผนทางด้านสาธารณสุขนะคะเขากำหนดไว้ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท
อืม
ตัวเลขบนจอไม่ผิดนะคะณขณะนี้ยังไม่มีการเบิกจ่าย
ครับ
หลายคนก็อาจจะเกิด question เอาแล้วที่ผ่านมาในการที่จะดูแลทางสาธารณสุขต่างๆใช้เงินจากส่วนไหนอย่างไรแต่ชัดเจนนะคะ สี่หมื่นห้าพัน ล้านยังไม่ได้ใช้นะคะยังอยู่ครบยังไม่มีการเบิกจ่ายส่วนก้อนที่สองนะคะอันนี้แผนเยียวยาชัดเจนที่แจก ห้าพัน บาทสามเดือนนะคะเงินในส่วนตรงนี้ก็อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะก็มีการเบิกจ่ายไปแล้วนะคะ สามจุดสี่สาม แสนล้านใช่ไหมคะแล้วก็น่าจะยังมีพอเหลือที่จะเบิกจ่ายได้อีกนะคะ
อืม
ก็ส่วนอีกก้อนหนึ่งนะคะเป็นแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจไอ้สี่แสนล้านบาทเนี่ยแหละเริ่มทยอยในการอนุมัตินะคะก็มีการอนุมัติโครงการแล้วเบิกจ่ายจริงก็ยังเป็นศูนย์อยู่ก็คือยังไม่มีการเบิกจ่ายจริงค่ะ
ครับคือสรุปก็คือว่าสำหรับตัวเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยนะครับมีการเบิกจ่ายค่อนข้างจะน้อยพอสมควรเลยนะครับส่วนหนึ่งทางฝั่งของรัฐบาลเขาก็มองว่าเป็นเรื่องของความตั้งใจด้วยที่เก็บกระสุนเอาไว้ก่อนเพราะถ้าหากว่าเกิดกรณีนะครับที่มีการแพร่ระบาดรอบที่สองเราก็ยังพอมีเม็ดเงินนะครับในการที่เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับจะพาคุณผู้ชมนั้นมาติดตามกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเกิดการระบาดระลอกที่สองจริงเนี่ยนะครับเรามีงบประมาณในด้านไหนกันบ้างนะครับด้านแรกก็คือเรื่องของสาธารณสุขนี่แหละครับสำหรับในเรื่องของโอกาสในการติดเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มีการเปิดเผยเบื้องต้นจากทางด้านของคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินนะครับก็เป็นโฆษกสบคสุดหล่อเนี่ยนะครับก็เคยให้ข้อมูลเอาไว้บอกว่าผู้ป่วยโควิดหนึ่งคนเนี่ยเขาต้องใช้งบประมาณในการรักษาคนละหนึ่งล้านบาทนะเพราะฉะนั้นยิ่งจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีความสูญเสียงบประมาณมากขึ้นเท่านั้นคูณไปได้เลยนะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนนะครับที่มีการติดเชื้อในบ้านเรา
ค่ะ
สามพัน คนนั่นแปลว่ารัฐบาลใช้งบไปแล้ว สามพัน ล้านนะ
สำหรับการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คือป่วยจริงๆนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือในส่วนของก้อนแรกนะคะส่วนก้อนที่สองนะคะเป็นเรื่องของงบประมาณทางด้านการเยียวยานะคะเขาบอกว่าถ้ามีการระบาดรอบสองนะคะแน่นอนค่ะต้องมีการล็อกดาวน์อีกรอบแล้วก็คนตกงานตัวเลขคงจะพุ่งกระฉูดแน่นอนค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะเขาก็มีการประเมินก็มีการเตรียมการกันไว้แล้วเขาบอกว่าในส่วนของตรงนี้นะคะรัฐบาลก็มีการดำเนินการนะคะอนุมัติงบประมาณในส่วนของการใช้เงินเยียวยาไปแล้วนะคะ สามแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะคะแต่เบิกจ่ายจริงไปแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านนะคะยังมีงบในส่วนตรงนี้เหลืออยู่นะคะที่จะใช้จ่ายได้ค่ะ
ส่วนก้อนที่สามก็คือตัวงบสำหรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจนี่แหละครับตรงนี้แน่นอนว่าถ้าหากว่าเกิดการระบาดระลอกที่สองนะครับผลเสียก็จะเกิดขึ้นในทุกภาคส่วนทุก sector นะครับไอสิ่งที่เราทำกันมาเนี่ยมันก็อาจจะเสียเปล่าซะด้วยซ้ำนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเศรษฐกิจมันยิ่งดิ่งลงไปมากเท่าไหร่แล้วมันจะเอาขึ้นมาเนี่ยมันงัดขึ้นมายากเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นต้องใส่เม็ดเงินเข้าไปตรงนี้ต้องเผื่อไว้หน่อยนะฮะ
ค่ะยิ่งเศรษฐกิจดิ่งนะคะงบประมาณเงินที่เตรียมไว้อาจจะไม่พอด้วยซ้ำ
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องช่วยกันอุ้มช่วยกันประคับประคองนะคะอย่าให้ดิ่งลงไปขนาดนั้นนะคะมาดูนะคะในส่วนของภาพรวมเราจะฉายเห็นนะคะงบที่จะรับมือในการแก้ปัญหากับโควิด สิบเก้า เราจะรวมเงินแต่ละก้อนแต่ละก้อนทั้งหมดนะคะเพื่อจะได้ให้เห็นเป็นก้อนใหญ่ทั้งหมดเลยว่าณขณะนี้เรายังมีเงินสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่เท่าไหร่แล้วจากตรงไหนบ้างนะคะมาดูก้อนแรกกันก่อนนะคะในส่วนตรงนี้นะคะรับรู้รับทราบกันไปเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทนะคะณขณะนี้นะคะใช้จ่ายไปแล้วนะคะยังเหลืออยู่อีก ห้าแสนห้าหมื่น ล้านนะคะในส่วนของงบฉุกเฉินหรืองบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็มีอยู่ เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านนะคะส่วนงบแก้ปัญหาโควิดที่มีการขออนุมัติงบกลางปีนะคะเมื่อปี หกสี่ ก็มีอีก สี่หมื่น ล้านรวมเบ็ดเสร็จเราจะมีงบรับมือในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ถ้าระลอกสองมานะคะก็อีกประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านค่ะ
ครับทีนี้มาติดตามนะครับความเห็นของหลายๆท่านนะครับที่มีการพูดถึงประเด็นถ้าหากว่าเกิดการระบาดระลอกที่สองเนี่ยผลเสียอะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นบ้างมาดูท่านแรกกันก่อนนะครับท่านลวรณแสงสนิทครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสคนะครับก็มาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าโควิด สิบเก้า มันกลับมาระลอกที่สองเนี่ยนะครับก็จะกระทบต่อบรรยากาศเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจอันนี้แน่นอนไม่ต้องสืบเลยนะครับโดนแน่ๆแต่ก็ยืนยันนะว่าทางฝั่งของกระทรวงการคลังเองก็เตรียมการไว้แล้วนะครับมีแผนในการรองรับกรณีดังกล่าวซึ่งก็ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือทางการคลังที่มากเพียงพอในการที่จะรับมืออย่างเต็มที่รวมไปถึงการหาแหล่งเงินเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งแน่นอนส่วนหนึ่งก็มาจากการกู้เงินเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าอัตราส่วนนะครับของหนี้สาธารณะนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเลข จี ดี พี จริงๆก็ยังถือว่าแข็งแรงนะ
อืม
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเมื่อเปรียบเทียบกับยังมีแกปเทียบเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศนะเปรียบเทียบกับอาเซียนคือประมาณ
ยังมีแก๊ปใช่ไหม
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เปรียบเทียบกับระดับโลกเนี่ยเขาปากันเข้าไป
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นบ้านเรายังพอมีรูมอยู่บ้างหรือแม้กระทั่งเพดานที่เรา
ค่ะ คือยังกู้ได้อีกว่างั้นเถอะ
ยังกู้ได้ถ้ามันสถานการณ์มันแย่จริงนะเพราะเพดานเราขีดไว้หกสิบไง
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณอีก
ยังขยับขึ้นไปได้หน่อย
คุณอีกกำลังบอกถ้ามีปัญหาอะไรยังไงเรากู้ได้ค่ะเพราะว่าเรามีช่องว่างให้กู้ได้ใช่ไหมคะ
คือมันมีความจำเป็นเพราะว่าไอ้รอบนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมว่าจะยังไงก็ตามนะผมว่าเห็นด้วยแหละว่าเราต้องเอาให้มันอยู่เพราะถ้าไม่สามารถจำกัดการแพร่ระบาดโควิด
ใช่
สิบเก้า ได้ผลเสียตามมามันร้ายแรงเกินกว่านั้น
อันนี้เห็นด้วยนะคะและสำคัญที่สุดที่สำคัญเนี่ยผอ.รวรนแสงสิทธิ์คนนี้สำคัญมากนะ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยบริหารจัดการเรื่องของเงินที่แจก ห้าพัน เงินเยียวยาเนี่ยแหละแล้วเขาบอกว่าเขาจะบริหารจัดการในเงินกู้หนึ่งล้านล้านเนี่ยถ้ามีการเหลือตรงไหนอย่างไรเนี่ยก็จะมีการรวบรวมมาแล้วอาจจะเอามาดำเนินการในส่วนตรงไหนอย่างไรนะคะมาดูภาคเอกชนกันบ้างนะคะคุณสุพันธ์มงคลสุธีค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ส่งสัญญาณชัดเจนเลยนะคะเขาบอกว่าอยากให้รัฐบาลเร่งรัดในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะที่อยากจะให้ดูแลเป็นพิเศษและเราก็พูดกันหลายครั้งแล้วทีเดียวนะคะกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะคะรัฐบาลช่วยมาดูแลกลุ่ม เอส เอ็ม อี ให้มากขึ้นเพื่อก่อให้เกิดการจ้างงานอย่างต่อเนื่องก็เข้าใจว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยปัญหาเดียวคือเข้าไม่ถึงแหล่งเงินกู้รัฐบาลจะคลายล็อกจะปลดล็อกจะปลดเงื่อนไขอะไรอย่างไรนะคะถ้าอยากจะให้ เอส เอ็ม อี อยู่ต่อได้แล้วมีการจ้างงานอย่างต่อเนื่องไม่มีการปลดคนเขาต้องมีเงินไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของเขาแล้วเงินจะมาจากไหนสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ทำมาค้าขายก็ไม่ได้เป้าตามยอดที่กำหนดไว้ก็ต้องใช้เงินกู้เพราะฉะนั้นจะมีเงินกู้รัฐบาลก็ต้องช่วยนะคะผ่อนคลายคลายล็อกเพราะว่า เอส เอ็ม อี ก็โอ้โหตะโกนออกมาดังๆหลายรอบกันทีเดียวว่าเข้าไม่ถึงแหล่งเงินกู้พอไปกู้ปุ๊บเจอแบงก์ออกมาบอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงปุ๊บเด้งกลับมาเลยไม่ได้
เสร็จเลย
หลายคนนะ
นะฮะ
ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่รู้จะทำอย่างไรมืดแปดด้านต้องไปใช้เงินกู้นอกระบบไม่อยากให้ปัญหานี้วนกลับมานะคะรัฐบาลรับรู้รับทราบเดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงนะคะเราเชื่อว่าจะมีมาตรการต่างๆในการช่วยเหลือนะคะกลุ่ม เอส เอ็ม อี กลุ่มนี้ด้วยค่ะ
แต่ก็มีบางท่านนะครับไปถามคุณสุพันธ์อยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเกิดการระบาดระลอกที่สองล่ะ
อืม อืม
ครับตัวงบประมาณที่เตรียมเอาไว้คือสี่แสนล้านบาทเอาอยู่หรือเปล่าท่านก็ตอบอย่างนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับเรื่องของการแพร่ระบาดด้วยนะนะครับว่ามันยืดเยื้ออะไรนานแค่ไหนอย่างไรนะครับรวมไปถึงการผ่อนคลายกิจกรรมทางเศรษฐกิจในระยะถัดไปมันก็มีผลอยู่เหมือนกันตอนนี้ต้องทำควบคู่กันไปทั้งสองด้านนะฮะคือจะผ่อนคลายก็พอจะผ่อนคลายได้แต่ก็ต้องควบคุมให้อยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
เพราะถ้าควบคุมไม่อยู่กลับมาปิดกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยโอ้นี่มันส่งผลเสียเยอะทั้งในมุมของความเชื่อมั่นความมั่นใจในการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งผู้บริโภคอย่างพวกเราถ้าสมมติกลับมาล็อกดาวน์เอ้าอย่างนี้แสดงว่าสถานการณ์มันแย่สิเราก็ไม่กล้าไปจับจ่ายใช้สอยถูกไหมฮะสุดท้ายก็วนลูปเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ใช่มันจะวนกลับมากลายเป็นว่าเราย้อนกลับไปนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่เดือนมีนานะคะกลับไปเริ่มต้นใหม่มาล็อกดาวน์ใหม่ต้องมาเรียกได้ว่ามาตกงานกันใหม่มาปิดกิจการกันใหม่มาหยุดดำเนินธุรกิจกันใหม่นะคะก็คิดว่าหลายๆคนก็ไม่สามารถที่จะกลับไปณจุดๆนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่ารัฐบาลเองก็มีการประเมินสถานการณ์ต่างๆว่าจะคุมให้อยู่อย่างไรในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้พี่น้องประชาชนยังทำมาหากินได้นะคะตรงนี้ก็คิดว่าเป็นข้อเสนอของภาคเอกชนหลายๆภาคส่วนนะคะที่อยากจะให้รัฐบาลดำเนินการแบบนี้นะคะมาดูกันอีกท่านหนึ่งนะคะดรธนวัฒน์พลวิชัยค่ะอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะเขาบอกว่ามันก็มีการสำรวจนะคะเรื่องความเชื่อมั่นภาคธุรกิจครั้งล่าสุดนะคะเขาบอกว่าผู้ประกอบการต้องการให้รัฐบาลเร่งนำงบประมาณฟื้นฟูเศรษฐกิจเข้าสู่ระบบโดยเร็วที่สุดนะคะภายในไตรมาสที่สามเนี่ยควรที่จะเริ่ม
ครับ
action ได้แล้วหมายถึงเม็ดเงินมันต้องเข้าสู่ loop ระบบได้แล้วนะคะโดยเฉพาะเงินในส่วนของเกือบหนึ่งแสนล้านบาทนะคะที่คณะรัฐมนตรีเพิ่งเห็นชอบไปก่อนหน้านี้นะคะเขาบอกว่าถ้ารัฐบาลเร่งรัดผลักดันให้เกิดโครงการต่างๆได้เร็วนะคะจะเป็นประโยชน์มากนะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการสร้างงานในระบบต่างๆด้วยนะคะที่สำคัญมันจะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วมันจะช่วยขยายตัวเศรษฐกิจได้เพิ่มนะคะอย่างน้อย ศูนย์จุดสาม ถึง ห้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ก็เป็นตัวเลขที่อาจารย์ธนวัฒน์บอกมานะคะถ้ากระตุ้นเศรษฐกิจเร็วมันก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้เร็วค่ะ
ซึ่งถามว่าทางฝั่งของรัฐบาลได้มีการใช้คำว่าอัดเงินเลยนะนะครับคือเติมเงินเข้าสู่ระบบนะครับในทุกภาคส่วนเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยนะครับอาจจะติดลบเพียงแค่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ คือหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะตัวเลข ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันก็ดูเหมือนเยอะนะแต่ว่าถ้าสมมติไปดูในเรื่องของผลเสียที่เกิดขึ้นบรรดาสำนักต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเขาก็ประเมินกันติดลบ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บ้างติดลบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บ้างตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วทางด้านของอาจารย์ธนวัฒน์ก็พยายามอธิบายว่าถ้ามีการอัดฉีดเม็ดเงินหนึ่งคือขนาดมากเพียงพอสองคือตรงจุดนะคือถ้ายิงกระสุนแล้วแม่นด้วยนะตรงนี้จะทำให้ติดลบอยู่เหมือนกันแต่ติดลบน้อยลงมานี่เกือบครึ่งหนึ่งเลยจากตัวเลขประมาณการนะครับ
ค่ะ คือถ้าเป็นตัวเลขติดลบ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก็พอจะอุ่นใจเบาใจกับตัวเลขก่อนหน้านี้ที่ประเมินกันไว้แบบโอ้โห worst case มากๆแล้วก็ดูแล้วก็หดหู่ใจทีเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ตามอาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าหนึ่งในโครงการที่ช่วยได้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวที่รัฐบาลอัดเม็ดเงินไป
ครับ
สองหมื่น ล้านแล้วก็ที่ก็เปิดลงทะเบียนให้แล้วก็ช่วยๆกันไปลงทะเบียนนะคะจะได้ไปช่วยกันจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ที่สำคัญเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะเศรษฐกิจชุมชนต่างๆแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดต้องช่วยกันนะคะไทยช่วยไทยค่ะ
ครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดสำหรับ Business Watch จับกระแสธุรกิจในค่ำคืนนี้นะครับคุณอมรรัตน์ผมอีกบรรพตและทีมงานลากันไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นายกรัฐมนตรียอมรับทาบคนนอกเสริมทีมเศรษฐกิจระบุปรับครม.เร็วที่สุดไม่เกินสิงหาคมนี้